안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ต้อนรับเข้าสู่OMK KPOP นะครับสำหรับในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ CHIQUITA กันดีกว่า เพราะว่าน้อง CHIQUITA เนี่ยเขาฝากมีมไว้เยอะมากๆเลยในคอนเสิร์ตล่าสุดที่ผ่านมา อย่างความดีดบนเวทีที่จู่ๆเนี่ยก็ระเบิด energy ถึงขั้นที่พี่อาฮยอนเห็นแล้วเนี่ยยังต้องแบบโอเค ฉันยอมเธอแล้ว พี่ยอมหนูแล้วเจ๊แคนเจ๋งมากที่สุดแห่งความพลังที่สุดแห่งกำลังในการเต้นในการเล่นในการสนุกสนานต่างๆ มากมายที่CHIQUITA เนี่ยมีนะครับยิ่งกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ บนเวทีเนี่ยไม่รู้ว่าเอาพลังมาจากไหนมากมายขนาดนั้น ทั้งๆที่ร้องเต้นแรป entertain เนี่ยใส่เต็มมาทุกอย่าง แต่ก็ยังดีดได้บนเวที จนแฟนๆบอกว่าโอ้ต้องยอมให้กับน้องCHIQUITA เลยเขาพลังเยอะมากจริงๆ เล่นเอาจนพี่อาฮยอนเนี่ยอึ้งกันไปเลยนะครับกับการเต้นของCHIQUITA ที่พี่อาฮยอนเนี่ยว่าใส่พลังมาแล้วแต่CHIQUITA เนี่ยระเบิดกลับมากกว่างานนี้แฟนๆบอกว่าใจเย็นๆหน่อยลูก เราเป็นดาราเราเป็นศิลปินไอดอลคนดัง เราจะมาแบบว่าขายตลกขนาดนี้บนเวทีไม่ได้ แต่ถามว่าCHIQUITA สนไหม คือไม่สนCHIQUITA ขอเป็นตัวของตัวเองให้เต็มที่ ในเมื่อเรากำลังม่วนจอยขนาดนี้จะมา break energy ได้ยังไงนะครับ งานนี้แฟนคลับเนี่ยเอ็นดูเอ็นดู และก็ยังมีอีกหนึ่งโมเมนต์ที่CHIQUITA เนี่ยยื่นไมค์ให้แฟนคลับร้องเพลงกันไปเลยทำเอางงกันทั้งคอนเสิร์ตว่าเสียงใครเอ่ยนะครับ จนในตอนนี้เนี่ยแฟนๆบางส่วนออกมาแสดงความเป็นห่วงน้องเหมือนกันบอกว่าเอ้ยแคนนี่จะโดนทางค่ายเนี่ยเขาตำหนิหรือเปล่าหรือว่าจะโดนดุไหมจู่ๆเนี่ยยื่นไมค์ให้คนอื่นร้องเพลงแบบนั้น มันจะเกิดอะไรหรือเปล่านะก็แอบเป็นห่วงCHIQUITA เหมือนกัน แต่บางส่วนเนี่ยเขาก็บอกว่าไม่ต้องห่วงเลยนะครับCHIQUITA เนี่ยอาจจะไม่โดนอะไรเลยด้วยซ้ำเผลอๆเนี่ยเขาน่าจะชมน้องว่า entertain เก่งเก่งแบบเก่งมากๆไม่ว่าศิลปินจะอยู่บนเวทีแต่อยากสนิทกับแฟนคลับขนาดนั้นก็ยื่นไมค์ให้ร้องกันไปเลย มันก็เป็นโมเมนต์เล็กๆนะครับที่น่ารักมากแล้วคนเอาไปพูดต่อกันเขาก็มีแต่ชื่นชมทั้งนั้น น่าจะเป็นผลดีกับศิลปิน ค่ายเนี่ยคงไม่ดุอะไรCHIQUITA แน่นอน เพราะว่าพี่ staff เนี่ยที่อยู่บริเวณนั้น ก็เป็นคนส่งไมค์ให้เองด้วย ไม่ได้เป็นการโยนไมค์ไปโยนไมค์กลับมาอะไรแบบนั้นเลย ก็ยื่นไปยื่นกลับตามปกติ และก็มีการตรวจสอบเรียบร้อยแล้วว่าเออว่าคนที่เข้าไปเนี่ยทุกอย่างโอเคหมดแล้วนะCHIQUITA ไม่โดนดุแน่นอนสำหรับคนที่เป็นห่วงว่าเอ้ยสิ่งที่น้องทำบนเวทีเนี่ยจะโดนทางค่ายหรือว่าผู้ใหญ่เนี่ยดุไหมตำหนิหรือเปล่านะครับหลายๆคนก็มองว่ามันเป็นเรื่องราวที่น่ารักมากกว่าจะมาตำหนิน้อง ถ้าหากว่ายื่นไมค์ให้กับแฟนคลับ ร้องเพลงในคอนเสิร์ตของตัวเองแบบนี้ ทุกคนคิดยังไงบ้างคอมเมนต์กันมานะครับแต่ที่แน่ๆเนี่ยCHIQUITA พลังเหลือล้นจริงๆ โดยเฉพาะคอนล่าสุด พลังแบบเยอะมากทั้งเต้นทั้งร้องทั้งแรปแล้วก็ทั้งเล่น และช่วงเล่นนี่แหละที่CHIQUITA เนี่ยปล่อยพลังแบบเต็มที่ feel บนเวทีคือสนามเด็กเล่นยังไงอย่างนั้นเลยสำหรับคลิปนี้ก็แวะมาชวนเมาส์ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะทุกคน แล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับ BABYMONSTER กันด้วยนะครับ ที่สำคัญเลย Reality Baemon House จะมาแล้วนะ ใครอยากดูบ้างเอ่ยรายงานตัวกันมาหน่อยนะครับ